สวัสดีจ้า นิดาสาวชัยภูมิเสร็จแล้วค่ะ ไส้กรอกทอด ไส้อั่วทอด กินกับพริกสดนะคะเนาะ แล้วก็กินกับผักผักผักสะระแหน่ผักชี เสียดายนิดาลืมซื้อกะหล่ำแล้วก็ผักชีลาวนะคะเนาะ เอ๊ะผักชีอันนั่นเอียงกับผักชี ผักชีไทยเนาะผักชีเลือด กินกับเอไส้กรอกกับกะหล่ำโอ้ยสุดยอดกับเอไส้อั่ว มาจ้า มากินไส้อั่ว ไส้กรอกทอดไส้กรอกหมูไส้อั่วหมูนะคะ เครื่องอร่อยมากๆค่ะนิดาชิมแล้วอร่อยมากๆค่ะ เครื่องแน่นๆนะคะถึงเครื่องมากเลย หอมเครื่องแกงค่ะ หอมเครื่องที่เขาใส่ในไส้อั่วนะคะเนาะ หอมมาก มาจ้า